ของออนไลน์อย่างเงี้ยครับคือผมไม่ได้เชื่อถือขนาดนั้นนะแต่ว่ามันต้องมีอะไรพวก certificate อะไรเงี้ยรองรับไม่มีสารเจือปนนู่นนี่นั่นหน้าก็แพ้ง่ายอยู่แล้วแล้วก็คือแบบถ้าจะเลือกใช้จริงๆอ่ะผมก็ต้องแบบศึกษาจริงจัง ต้องบอกก่อนเลยว่าปกติเป็นคนแบบไม่เคยคิดจะใช้สกินแคร์เลยคิดว่าแบบเออไม่เป็นไรแมนๆอะไรเงี้ยครับจุดเปลี่ยนก็คือมีคนทักมาว่าแบบทำไมหน้าถึงแห้งมากยิ่งเวลาถ่ายงานหรืออะไรเงี้ยมัน makeup ก็ไม่ติดโดนทักเยอะมากจนเรารู้สึกว่าเออมันเป็นปัญหาเนาะคุยกันตรงๆเลยผู้ชายเราไม่ได้รู้จักหรอกสกินแคร์มันมีอะไรบ้างคือมันเยอะไปหมดเดี๋ยวก็แบบอะไรบ้างอะ cleanser เซรั่ม oil essence อีกไหมฮะครีม overnight day cream อะไร night cream คือแบบ what <laughs> มันควรจะเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยยำรวมได้ไหมอะไอกระปุกที่บอกว่าต้องมีมีมีหลายๆอย่างขอเป็นแบบสักกระปุกเดียวได้ไหม <laughs> รวมกันให้หมด ของออนไลน์ไงครับคือผมไม่ได้เชื่อถือขนาดนั้นนะแต่ว่ามันต้องมีอะไรพวก certificate อะไรเงี้ยรองรับไม่มีสารเจือปนนู่นนี่นั่นหน้าก็แพ้ง่ายอยู่แล้วแล้วก็คือแบบถ้าจะเลือกใช้จริงๆอ่ะผมก็ต้องแบบศึกษาจริงจัง เชื่อไหมครับว่า มันมีตัวหนึ่งก็คือ วาย แปด ที่ผมเจอเนี่ยคือแบบมันตอบโจทย์มากๆขวดเล็กพกพาง่ายนะครับแล้วก็แบบมีการันตีทุกอย่างแล้วพอได้ลองใช้ก็ อย่างที่เห็นครับก็คือแบบขวดเดียวจบชอบมากๆครับ อาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีความสาวหรือเปล่ามาใช้สกินแคร์เอ๊ะหรือว่าแก่แล้วเหรอต้องมาบำรุงผิวหรืออะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่ครับการดูแลผิวหน้าเนี่ยไม่ได้ต่างกับการดูแลร่างกายเราดูแลร่างกายเรายังต้องเลือกอาหารดีๆเหมือนกันกับผิวฮะคือถ้าเกิดว่าคุณแบบเลือกของดีๆเข้าหน้าอย่างเงี้ยครับมันก็จะแบบ stay young forever อะไรประมาณนี้ แนะนำครับ